หลับอย่างดี
ถูกครับ
แล้วเวลาหลับไปกับพระดีไหมครับหลับไปพร้อมบทสวด
อ้าว ก็จะได้ฝันเห็นพระไง
จิตก็อยู่กับพระ
ใช่
แล้วเวลาเราไปไหนมาไหนก็หลวงปู่พาไปเที่ยว
ถูก
ทำงาน <laughs> เวลา สวดระหว่างการนับกับสวดแบบไม่นับ
นับทำไมเรา สวดแบบ ตัวเองเพลินอ่ะ
สวดไปเรื่อยๆเลยครับ
สวดแบบร้องเพลงอ่ะ
สวดแบบร้องเพลง
ใช่ อย่างนั้นอ่ะ
มันก็เกิดความเบา
สวดให้มันเพลินเหมือนร้องเพลง
สวดให้เพลินๆไม่ได้สวดให้เบาใช่ไหมหรือว่ายังไงให้นิ่ง
ใช่ มันเพลินมันก็เบาอ่ะ
แต่นิ่งไม่ดี นิ่งก็คือไม่ได้ไม่ไปนิพพานไป
อันนั้นมันพลังงานพระดินเนี่ย สมัยที่หลวงตาฝึกอยู่ที่หลวงปู่ นั่งกัน3 คนข้างในอ่ะ พระในปิ๊บ ที่ข้างๆดิ้น ทีแรกนึกว่าหนู แต่ คนดูแล้วมัน ห้องมันก็ไม่กว้าง ไม่มี
ไม่มี
พอมาสวดอีกทีเอ้า ต่างคนต่างหลับตาเอาดิ้นอีกละ พระมันก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่ในปิ๊บอยู่ในไหอ่ะ
โห ดังจากในปี๊บ
ที นี้หลวงปู่ที่อยู่ข้างนอกอ่ะมันก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่ ท่านบอกพระท่านเราเดินได้ดิ้นได้
แล้วมีคนอยากรู้ว่าหลวงตาเจอหลวงปู่เนี่ย เจอครั้งแรกได้ยังไงครับ
อ๋อ ไปบวชเพื่อนพรรคพวกกันเขาบวชที่นั่น ก็เลยไปกราบท่าน
แล้วหลวงตาก็ตามหลวงปู่เลย
ใช่
เจอครั้งแรกก็คือคลิกกันเลย
เจอครั้งแรกก็ไปเรื่อยๆเลยอ่ะ
ไปเรื่อยๆเลย
ไม่ได้เข้าวัดไหนเลย
แล้วตอนเจอหลวงปู่ หลอกสวดมนต์เหมือนที่หลวงตาหลอกสวดมนต์ไหมครับ
ท่านก็ให้พระองค์หนึ่งมาสวดมนต์เวลาสวดให้กรรมพระ
ให้กำพระ
ใช่
ให้เรานึกถึงพระตลอด
ถูก ให้ขึ้นกรรมฐาน พระ ไอ้ที่บทสวดที่แผ่นพับไม่เห็นเนี่ย พุทธังชีวิตตังอ่ะ
ครับผม
ถวายชีวิตให้
บางคนเขายังไม่เข้าใจคำว่าถวายชีวิตนะหลวงตา
พระพุทธ มอบชีวิตถวายให้ท่านในการเวียนว่ายตายเกิด
ก็คืออยู่กับท่านเลย
อ้าว พระทุกองค์อ่ะ
ครับผม
ท่านทิ้งบารมีไว้ในโลกเนี่ยท่านไม่ได้เอาไปด้วย
ไม่ได้เอาไปด้วย
ใช่ พระพุทธเจ้าหรือเราก็เถอะเราทิ้งไว้เนี่ย เราทำกรรมมาในโลกเนี่ย ยังเกิดอยู่มันก็ต้องมาใช้กรรม ใช่ไหมทั้งดีและไม่ดี
ถ้าเราไม่อยากใช้
แต่พระเนี่ยท่านไม่เกิดแล้ว
ท่านไม่เกิดแล้ว
แต่ท่านไม่ได้เอาไปด้วย ทิ้งไว้ในโลกเนี่ย
ถ้าอดีตเราทำกรรมไว้เยอะครับแล้วเราไม่อยาก เขาเรียกว่าไม่อยากใช้กรรมทำยังไงหลวงตา <laughs> หนีได้ไหม
ก็ยัง นึกถึงมันดี
อืม
ถ้านึกถึงมันมันก็มาดี ไม่นึกถึงมันมันจะมาไหมอ่ะ
ก็ไม่มา
ก็ถูกแล้วล่ะ
งั้นเราก็อยู่กับบทสวดไปเรื่อย
<laughs> ทำได้ก็สาธุด้วยไม่ใช่ทำง่ายๆนี่อยู่กับบทสวดนะ
ๆโอ้ยากครับยากมาก
ถ้าอยู่ได้ก็
ๆข้อวั
บรรลุแล้วล่ะ
ดหลวงตากินนอนสวดมนต์ยังทำยากเลยครับ
ยากนะทำยาก
ใครว่าง่ายผมไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อว่ามันง่ายมันยากจริง
ยากนะ ยากเพราะว่ายุคนี้มันยุควัตถุนะ วัตถุเจริญ
ครับ
เราจะติดวัตถุกันมาก
ติดมากๆเลยครับทุกวันนี้ก็ติดครับ
ติดนะ มีใครไม่ติดหรอก คนที่ไม่ติดก็คือคน ที่ตายแล้ว
โอ้
หรือไม่คือคนมีระดับจิตที่รู้แล้วอ่ะ มีก็ได้ไม่มีก็ได้
เราลืมกรรมได้ใช่ไหมครับ
มีก็ ไม่ทุกข์ไม่มีก็ไม่ทุกข์นะพวกนั้นนะ
ก็คือไม่ติดแล้ววัตถุ
คือไม่ติดแต่ก็อยู่กับวัตถุ ถ้ายังมีชีวิตอยู่
เดี๋ยวนี้เรา
เวลามี วัตถุหายไปเนี่ยอย่างรองเท้าหายเนี่ยเขาก็เฉยๆเพราะเขาไม่ติด มันจะไม่โวยวาย
เคยเห็นหลวงตารองเท้าหายครั้งหนึ่งครับ
มัน
หลวงตายังเดินเท้าเปล่ากับกุฏิเลย
เรียกว่าทำจิตให้เหนือในสิ่งที่มันเป็นทุกข์อ่ะ เราคิดว่าเป็นของเราเนี่ย มันก็ทุกข์แล้วล่ะ ใครของกูไปโน่นนี่นั่นทุกข์ไหม
ทุกข์ครับ
ก็ถูกแล้ว
ก็ต้องคิดอีมังอย่างเดียว
<laughs> ถ้าทำได้ดีนะ
หาย หายไปก็อีมัง
สวดมนต์นั้นดีที่สุดนะ สวดมนต์มันจะห่างจากความรู้สึกไม่ดีทั้งหมด
ส่วนมนต์นี่ได้บารมีครบทุก10 ทัศ 20 ทัศเลยไหมครับหลวงตา
30
30 ทัศด้วย
มันรวมอยู่ที่พุทธมนต์
อยู่ในบทสวด
ใช่ พุทธมนต์ทั้งหมดเนี่ยมนุษย์ในยุคนี้ ตั้งแต่พระพุทธเจ้านะตั้งแต่คนโบราณนะ เขามาใช้เป็นอาคม
ครับ
ไม่สังเกตว่า ยุคนี้เกิดไม่ทันมั้ง ถ้าคนอายุ 70-80 เนี่ยจะทันอยู่ เวลาเขารักษาโรคเขาใช้พุทธมนต์
ครับผม
เขาใช้การบริกรรม สวด จิตกับอาคมมันอยู่ด้วยกัน เวลาตาแดงมั่งปวดนู่นปวดนี่เขาจะเป่า เขาก็จะใช้สมุนไพร ตอนเด็กๆหลวงตา เขาไม่มีโรงพยาบาลที่บ้าน
ครับ
เขาใช้อาคม ในการ รักษาโรค
อืม
สมุนไพร
ใช้สมุนไพรนะครับ
เดี๋ยวนี้มันโรคมันเปลี่ยน
แล้ว
มันต้องใช้ยา ยาในยุคนี้มันเป็นพิษ เพราะกินโรคหนึ่ง ยาเม็ดหนึ่งมันรักษาโรคสมมติรักษาโรคไตเนี่ย มันก็ทำลายพวกปอดพวกอะไร
ใช่ครับ
มันไม่ใช่จะรักษาได้ทุกโรค
มันรักษาอย่างหนึ่งแต่มันเพิ่มโรคให้เรา
มัน เป็นภัยเป็นพิษ เหมือนนี่สมุนไพร
ครับ
มันต่างกันนะฮะ
อืม
คนเลยโรคมันเลย คนเดียวโรคเลยหลายโรค ทั้งมะเร็งทั้งความดันทั้งเบาหวานทั้งหัวใจ
มันมาเป็นโปรครับหลวงตา
คนคนเดียวนั่นน่ะ
มาเป็นโปรโมชั่นเลย
ไม่ใช่ ประมาณนี้แหละเพราะกินยามาก